พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลก แบบคลุกวงในแต่มันๆ กับผมพงศธรลีลาประชากุลทาง YouTube EDGEinvest ในรายการ Around the Globe ตลาดหุ้นโลกให้ผลตอบแทนบวกนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แต่ผลตอบแทนที่เป็นบวกนี้หลักๆ มาจากเรื่องของ valuation re-rating นะครับ ไม่ได้มาจากเรื่องของการ upgrade earnings รวมถึง sales growth เลย ปัจจุบันนี้งบไตรมาส สี่ ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ตอนนี้สัญญาณเริ่มเห็นงบแผ่วลงและซึมขึ้นเรื่อยๆ ตัวนี้จะมีผลมากๆนะครับ กับผลประกอบการของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เพราะว่า guidance ที่ดูไม่ดีนี้ก็จะส่งผลเชิงลบกับ performance ของหุ้นด้วย เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับสัปดาห์นี้ว่ามีงบไตรมาส สี่ ของบริษัทไหนที่ประกาศออกมาแล้ว และน่าสนใจบ้าง คุณอยู่กับผมนะครับพงศธรลีลาประชากุล ติดตามกันที่ Around the Globe สัปดาห์นี้ ประเด็นเนื้อหาหลักๆของสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาคุยเจาะลึกกันว่าตอนนี้ทิศทางของการเติบโตกำไรมันเป็นอย่างไร ก็อย่างที่ผมพาดหัวไปนะครับ มันดูไม่ค่อยสดใสเลยนะครับ ก่อนจะไปนะครับมาดู performance กันไวๆนะครับ year to date นะครับดัชนีหุ้นโลก เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index บวกมาประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์แต่ผลตอบแทนที่เป็นบวกนี้มาเนี่ยหลักๆมาจากเรื่องของ พี อี มันขยายตัวนะครับไม่ได้มาจากเรื่องของกำไรที่ถูกอัปเกรดเลย แล้วมาดูในบาง region นะครับโดยเฉพาะในฝั่งของประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างเช่นสหรัฐยุโรปและญี่ปุ่น พี อี ที่ขยายตัวนี้เองเนี่ยมีส่วนช่วยให้การเติบโตของผลตอบแทนดัชนีหุ้นเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็หมายความว่า พี อี เนี่ยมันขยายตัว แต่ในขณะที่ earnings เนี่ยยังถูก downgrade อยู่เลย ปัจจุบันนี้ข้อมูลเศรษฐกิจยังคงบ่งชี้ว่ากำลังซื้อมันแผ่วลงเรื่อยๆ ปัญหาเรื่องของการจ้างงานที่สภาพตึงตัวอยู่นี้จะสร้างความวุ่นวายมากเลยนะครับ เพราะว่าเฟดเองเนี่ยอาจจะต้องใช้นโยบายที่รัดกุมต่อข้อมูลที่สำคัญมีดังนี้นะครับ ตัวแรกให้มาดูเรื่องของภาพตลาดบ้านสหรัฐกันเลย ไม่ว่าจะมองเป็นมุมไหนนะครับ บ้านมือใหม่ บ้านมือเก่า เรื่องของยอดการสร้างบ้านดูแย่หมดทั้งแผงเลยนะครับ ทั้งๆที่ตอนนี้ดอกเบี้ยกู้ยืมบ้าน สามสิบ ปีเองเนี่ยมันลงมาแล้วนะครับ จากเดิมเนี่ยปีที่แล้วไปแตะเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ต้นๆ แต่ด้วยคนเนี่ยครับจะซื้อบ้านหลังที่ สอง ก็โอเคนะครับ แต่หลังที่ สาม หลังที่ สี่ หลังที่ ห้าเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะครับ ใครจะมีบ้านเยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับ ยกเว้นแต่คนที่ มีครอบครัวใหญ่อ๋อไม่ใช่ครับยกเว้นแต่คนที่ต้องการที่จะเก็งกำไรนะครับ ก็กลับมานะครับว่าปัจจุบันนี้ด้วยการที่ตลาดบ้านช่วงโควิดมันฮอตจริงๆเองเนี่ยตอนนี้มันแผ่วลงอย่างมีสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับเรื่องของการจ้างงานเนี่ยยังตึงตัวมากๆอยู่เลย เราดูได้อย่างไรนะครับ ปึ้งไปเลยครับ ข้อมูลตัวนี้ไม่ใช่ข้อมูล survey นะครับ เป็นข้อมูลที่เก็บจริง จากคนตกงานแล้วไปขอรับสวัสดิการการว่างงาน เป็นข้อมูลรายสัปดาห์นะครับ ภาษาฝรั่งเรียกเท่ๆว่า jobless claim นะครับ ตอนนี้เนี่ยไม่ถึง สองแสน ตำแหน่งนะครับ หมายความว่าจำนวนของคนที่เพิ่งตกงานแล้วไปขอความช่วยเหลือเองเนี่ยมันน้อยจริง ๆ ก็กลับมาเนี่ยครับมันมีสัญญาณบางอย่างในรอบนี้ที่มันผิดปกตินะครับด้วยการที่ตลาดการจ้างงานเนี่ยมันตึงตัว แต่เรื่องของการใช้จ่ายเองที่มันค่อยๆ มีกำลังที่แผ่วลงไปเองเนี่ยการตัดสินใจ เรื่องของนโยบายทางการเงิน ไม่ว่าจะมาจากเรื่องของธนาคารกลางไหน โดยเฉพาะเฟดเองเนี่ยมันจะวุ่นวายมากเลยนะครับ uncertainty นี้ยังอยู่กับเรา แต่อย่างไรก็ตามนะครับในฝั่งของการจ้างงานเองเนี่ยมันก็มีข่าวไม่สู้ดีเข้ามา โดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขนาดใหญ่ Tech Titan นะครับประกาศ lay off กันรัวๆเลย ผ่านมายังไม่ทันเท่าไหร่ ยังไม่จบเดือนมกราคมดีนี้ Microsoft Amazon และล่าสุด Google เองเนี่ยประกาศลดจำนวนพนักงานหลายหมื่นรายรวมกันเลยนะครับ แล้วดูจากเว็บไซต์ที่เราใช้ในการ track จำนวนบริษัท tech ขนาดใหญ่ในการ lay off เองเนี่ยเดือนมกราคมนี้จะเป็นเดือนที่มีการ lay off จำนวนพนักงานเยอะที่สุดเดือนหนึ่งหลังโควิดเลยนะครับ แล้วไตรมาสหนึ่งนี้เนี่ยถ้า speed ของการ lay off ยังสูงอยู่ จะเป็นไตรมาสที่เห็นการ lay off ของบริษัท tech เองเนี่ยรุนแรงมากๆเลย ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนะครับ เวลาเห็นข่าวไม่ดีแบบนี้เกี่ยวข้องกับการจ้างงานเองเนี่ยไม่แน่นะครับ อาจจะไปกระทบกับเรื่องของความมั่นใจผู้บริโภคที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจก็เป็นได้ คราวนี้เราจะเข้าสู่งบไตรมาสสี่นะครับที่ประกาศไปแล้วประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของบริษัทในฝั่งของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปัจจุบันนี้อาจจะเห็นว่าผลรวมของกำไรเองเนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าจำนวนบริษัทที่ประกาศกันออกมาเองเนี่ยในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก มีจำนวนน้อยลงไปเรื่อยๆ ที่ให้ยอดขายและกำไรดีกว่าคาดนะครับ จากปัจจุบันนี้นะครับมีเพียงแค่ ห้าสิบ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นิดๆที่เห็นบริษัทเองเนี่ยมีการประกาศยอดขายและกำไรดีกว่าคาด มันต่ำลงมาเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนๆต้องยอมรับเลยนะครับ เวลาภาพรวมของบริษัทเหล่านี้ให้ผลประกอบการที่มันดีน้อยลงไปเรื่อยๆ มันจะมีผลแน่นอนนะครับกับเรื่องของ earnings fundamentals ที่เรากำลังเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม เช่นกันนะครับ ณ ปัจจุบันนี้การประกาศงบการเงินไตรมาส สี่ เริ่มเห็นการ downgrade ขึ้น ทั้งๆที่งบเองเนี่ยออกมาดีกว่าคาดประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ณ ตอนนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับไตรมาสก่อนๆเลยที่ประกาศกันออกมาปุ๊บเองเนี่ยจะเห็นมีการปรับคาดการณ์การเติบโตกำไรขึ้นเรื่อยๆ เรากำลังเข้าสู่ช่วงที่ท้าทายเช่นเดียวกันนะครับ ปัจจุบันนี้นักลงทุนคาดว่างบไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบสาม จะยังคงหดตัวอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งการหดตัวนี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆ สัปดาห์นะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเห็นการเติบโตในไตรมาสสามและไตรมาสสี่เองเนี่ยจากเดิมตอนนี้ที่เชื่อว่าจะกลับมาเป็นบวกนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ ถ้าภาพเศรษฐกิจเองเนี่ยจะยังคงมีโมเมนตัมที่แย่ลงเหมือนกับภาพในปัจจุบันที่เราเห็นกันนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เราก็จะมา track เรื่องของจำนวนบริษัทที่ถูกอัปเกรดเมื่อเทียบกับ downgrade ผ่าน ratio ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า earnings revision ratio ณ ตอนนี้ ratio ตัวนี้เหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดหก เท่าเท่านั้นเองนะครับ พูดเป็นภาษาง่ายก็คือว่ามีจำนวนบริษัทที่ถูกอัปเกรดกำไรเนี่ยหกบริษัทเทียบกับจำนวนบริษัทที่ถูก downgrade กำไรประมาณ สิบ บริษัท ratio ตัวนี้แย่ลงมาเรื่อยๆนะครับ และปัจจุบันนี้ไม่มี sector ไหน กลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่เห็น ratio เกินหนึ่งเลย ก็ถือว่าเป็นภาพที่แย่ลงไปเรื่อยๆในฝั่งของ earnings fundamentals นอกนั้นไม่พอนะครับจำนวน ที่เราเห็นการ downgrade กำไรนี้มันเริ่มแผ่ไปที่การ downgrade ยอดขายแล้วนะครับ หลายๆประเทศภูมิภาคหลักๆเองเนี่ยเห็นการ downgrade ยอดขายมากกว่าการอัปเกรดยอดขายนะครับ มันจะไม่เหมือนกับปีที่แล้วนะครับที่เห็นการอัปเกรดยอดขายมาเรื่อยๆ หลายๆท่านเข้าใจดีนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อที่สูงแบบนี้มีส่วนช่วยทำให้ยอดขายเองเนี่ยมันถูก inflate และดูดีกว่าความเป็นจริง แต่ณตอนนี้เริ่มเป็นประเด็นแล้วนะครับ นอกเหนือจากกำไรที่มีปัญหา ตอนนี้ยอดขายก็จะเริ่มมีปัญหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถัดมานะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่ตอนนี้เริ่มเห็นการบริโภคเองเนี่ย down trading ลงนะครับ หมายความว่าจากเดิมที่ซื้อของแพงๆ ตอนนี้เริ่มซื้อของเองเนี่ยถูกลงนะครับ พฤติกรรมเหล่านี้เองเนี่ยมีการ report ออกมาจากหลายๆ บริษัทที่อยู่ในกลุ่ม consumer staples หรือการบริโภคสินค้าจำเป็น ไม่ว่าจะเป็น British American Tobacco นะครับ อันนี้เป็นผู้ผลิตบุหรี่หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lucky Strike นะครับ Kent Kool บริษัท Altria นะครับทำเรื่องของยาสูบเช่นเดียวกัน ภายใต้แบรนด์ Philip Morris นะครับ แบรนด์ดัง ๆ อย่างเช่น Marlboro นะครับ บริษัท Unilever นะครับทำของที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sunsilk Sunlight Rexona Dove นะครับ ไปจนถึง Constellation Brands นะครับ อันนี้คือทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เกี่ยวข้องกับเบียร์อย่างเช่น Corona ไวน์นะครับ ยี่ห้อ Robert Mondavi พวกนี้เนี่ยสะท้อนกันออกมาเลยว่าผู้บริโภคเองเริ่มรัดเข็มขัดนะครับ เพราะจากเดิมเนี่ยสามารถที่จะมีเงินแล้วก็ไปซื้อของประเภทเดียวกันที่ราคาแพง ตอนนี้เริ่มกลับมาซื้อของที่ราคาถูกลงนะครับ ซึ่งข้อมูลตัวนี้เองเนี่ยอาจจะเห็นว่าผมหยิบมาแค่ สี่ห้า บริษัทหรือเปล่าใช่ไหมครับ ทาง Research Partner ของเรานะครับ ได้มีการไป track เรื่องของข่าวเนี่ยครับ ไปดูซิว่าบริษัทต่างๆ ทั่วโลกมีการพูดถึงคำว่า down trading ในเรื่องของการให้ข่าวรายงานแบบนี้มากน้อยขนาดไหน ปัจจุบันนี้เนี่ยคำว่า down trading เนี่ยมันขึ้นไปเกือบ record high เลยนะครับ สูงที่สุดและสูงกว่าในช่วงเกิดวิกฤต subprime crisis ปี สองพันแปด-สองพันเก้า ด้วยซะอีก คราวนี้เข้าสู่งบที่น่าสนใจนะครับ ผมดึงมาทั้งหมด สิบ บริษัท ขออนุญาตหยิบกระดาษขึ้นมาอ่านเลยครับ เพราะมันเยอะจริงๆนะครับ แต่เชื่อว่าพวกนี้เนี่ยน่าจะให้มุมมองที่ต้องบอกว่ามันซึมจริงๆสำหรับการประกาศงบไตรมาส สี่ ที่เราเพิ่งผ่านไปเพียงแค่ สอง สัปดาห์นะครับ บริษัทแรก Nordstrom นะครับ อันนี้ทำห้างนะครับ เริ่มเห็นยอดขาย soft ลงมาเรื่อยๆ และตอนนี้ soft เกินกว่าที่เคยเจอกันช่วงก่อนโคโรนาไวรัสแล้วนะครับ มีการลด guidance ในฝั่งของการเติบโตกำไรปีนี้ลงเลยนะครับ ลดลงมาเยอะทีเดียว ในฝั่งของ Discover นะครับ อันนี้ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปล่อยสินเชื่อธุรกิจเงินฝากไปจนถึงเรื่องของบัตรเครดิตเองเนี่ยอาจจะเห็นเรื่องของหนี้เสียปรับเพิ่มขึ้นเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ Net Charge Off เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง ที่อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด อาจจะเด้งขึ้นมาประมาณ สามจุดเก้า เลย บริษัท UBISOFT นะครับทำเกมอาจจะเห็นว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นกำไรอยู่แต่ สองพันยี่สิบสาม อาจจะขาดทุนได้นะครับ เพราะว่าผู้บริโภคที่เขาทำการสำรวจมาเริ่มลดการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับ gaming แล้วนะครับ บริษัทถัดมานะครับ บริษัทที่ สี่ lululemon นะครับทำเสื้อผ้าที่เกี่ยวข้องกับการกีฬานะครับสวยงามมากเลย ได้ให้ guidance ในฝั่งของ profit margin และ อี พี เอส เนี่ยแย่กว่าที่ตลาดคาดนะครับ ก็หลักๆมาจากเรื่องของ inventory นะครับที่ยังคงค้างสูงอยู่ ก็ต้องมีการลดราคากันออกมานะครับ บริษัทถัดมานะครับ บริษัทที่ ห้า P and G ก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคสินค้าจำเป็นนะครับ หลายๆแบรนด์ที่เราใช้กันอยู่ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในเครือ P and G เขา ถึงแม้เองเนี่ยอาจจะเห็นว่ายอดขายออกมาโอเคนะครับ แต่ volume เองเนี่ยเริ่มแย่ลงไปเรื่อยๆ โชคดีนะครับที่เขาสามารถขึ้นราคาได้ ก็ทำให้ net revenue เองเนี่ยออกมาถือว่าโอเคทีเดียวเมื่อเทียบกับสิ่งที่ตลาดคาดการณ์บริษัทถัดมานะครับ Netflix ถึงแม้จะมีข่าวเชิงบวกเข้ามานะครับและทำให้หุ้นเด้งก็คือคนมาใช้บริการหรือว่า Net Add Subscription เองเนี่ยบวกขึ้นมา เจ็ด ล้านกว่าคนนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาไกด์แล้วก็ตลาดคาดประมาณ สี่จุดห้า ล้าน แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการเติบโตยอดขายและกำไรเองเนี่ยอาจจะไปเจอเรื่องของ headwinds จากมุมต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นใจผู้บริโภคที่อาจจะถูกกระทบจากความเสี่ยงของการเติบโตเศรษฐกิจนะครับบริษัทถัดมานะครับบริษัทที่ เจ็ด Richmond อันนี้ทำเกี่ยวข้องกับสินค้า Luxury นะครับโดยเฉพาะนาฬิกาหลายๆยี่ห้อเลยอย่างเช่น Lange นะครับ Panerai Cartier Jewelry พวกนี้ต้องบอกว่าได้รับอานิสงส์เชิงบวกมากๆ จากเรื่องของการอัดฉีดเข้าไปรวมถึงการเปิดเมืองก่อนหน้า ณ ตอนนี้เริ่มเห็นยอดขายบาง region หลักๆ อย่างเช่นในฝั่งของสหรัฐและเอเชียแปซิฟิกเองเนี่ยซึ่งคิดเป็นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของยอดขายเริ่ม report ออกมาว่ายอดขายแย่กว่าคาด และถ้าไปดูยอดขายในแง่ของผลิตภัณฑ์ของเขานะครับทุกผลิตภัณฑ์เองเนี่ย report revenue growth แย่กว่าที่ตลาดคาดไว้หมดเลย บริษัทถัดมานะครับบริษัทที่ แปด จี อี นะครับเกี่ยวข้องกับกลุ่มอุตสาหกรรม report กันออกมาว่าถูกกระทบนะครับและมีโอกาสที่จะเห็นปี สองพันยี่สิบสาม เองเนี่ยการเติบโตยอดขายแย่กว่าที่ตลาดคาด มีการหั่น guidance ในฝั่งของกำไรต่อหุ้นเนี่ยหนักมากๆนะครับจากเดิมที่ตลาดคาดเนี่ยประมาณ สอง เหรียญครึ่ง ลงมาไม่ถึง สอง เหรียญแล้วนะครับโอ้โห นี่คือโหดจริงๆ บริษัทที่ เก้า นะครับบริษัท สาม เอ็ม อันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับทำทุกอย่างนะครับสากกระเบือยันเรือรบนะครับอันนี้อาจจะเวอร์ไปนะครับแต่ก็ทำทุกอย่างจริงๆเนี่ยครับก็ report กันออกมานะครับว่าเริ่มเห็น headwinds ครับแรงต้านเยอะจริงๆจนกระทั่งตัดสินใจลดจำนวนพนักงานประมาณ สองพันห้าร้อย ตำแหน่งเลยนะครับแล้วมีการ guidance ออกมาเลยนะครับว่างบการเงินที่กำลังจะเข้าสู่ไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม นี้อาจจะมีการหดตัวประมาณ สิบ จนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเลยนะครับแย่กว่าที่ตลาดคาดอย่างไม่สำคัญ แล้วบริษัทสุดท้ายนะครับเป็นบริษัทที่เป็นไฮไลท์ของการประกาศงบประจำสัปดาห์นี้เลย Microsoft นะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลย report กันออกมาถึงแม้ bottom line เองเนี่ยอาจจะดีกว่าคาด แต่ guidance และไปดูไส้ในของการเติบโต revenue เองเนี่ยไม่ได้สู้ดีขนาดนั้นนักนะครับและ guidance ออกมาเองเนี่ยหลายๆธุรกิจโดยเฉพาะในฝั่ง cloud นะครับหรือว่า Azure ของเขาการเติบโตที่เขาให้ไกด์มาในปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะค่อยๆเติบโตช้าลงไปเรื่อยๆ และช้ากว่าที่ตลาดคาดไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสะท้อนนะครับว่า consumer tech demand ผ่านการซื้อขายมือถือ พี ซี แท็บเล็ตความอ่อนแอนี้เริ่มแพร่กระจายไปหา Enterprise นะครับ โดยเฉพาะในฝั่ง Cloud ถึงแม้จะเติบโตดีเองเนี่ย แต่ถ้าการเติบโตนี้ไม่ได้ดีเหมือนที่ตลาดคาดไว้ ก็จะส่งผลเชิงลบกับ price performance โดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม ไอ ที นะครับ ก็กลับมานะครับบทสรุปของเรา เรากำลังเข้าสู่ช่วงที่คึกคักที่สุดนะครับของการประกาศงบไตรมาส สี่ แล้วเราเชื่อว่าทิศทางกำไร ทิศทาง Margin นี้มีโอกาสที่จะสร้าง Downside Surprise ให้กับตลาดหุ้นภาพรวมของโลกเลยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่ตอนนี้ expectation สูงจริงๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่น หุ้นกลุ่ม ไอ ที เนี่ยครับ ด้วยการที่มีความเสี่ยงเรื่องของกำไรถูกกดดันจาก Margin นี้นะครับ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนระมัดระวังในการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงประเภทหุ้นต่างประเทศอยู่ ก็ขอปิดสัปดาห์นี้เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดมีงบดีๆ หรือเรื่องราวสนุกๆ เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันใน AROUND THE GLOBE นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ถ้าอยากจะให้กำลังใจพวกเรานะครับ คอนเทนต์ดีๆของทางช่อง EDGEinvest อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่ามันมีคอนเทนต์ดีๆ จากทางพวกเราเองเนี่ยมันก็จะไปขึ้นฟีดแรกๆของ YouTube พวกท่านนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile